หลังจากนั้นเราก็ มีใบครับ เอามาใส่เครื่อง บด นะครับเอามาใส่เครื่องบด แล้วเราก็บดนะครับ หลังจากบดเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ไม่ต้องแหลกมากนะครับ เราก็เอาไปผสมน้ำครับ อ๊บนี่ ครับเทลงไปครับ กิน ปวดหัวมากครับ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ที่เราฝานได้นะครับ ลงไปล้างแช่ทำความสะอาดนะครับ ทิ้งไว้สัก พอสมควรนะครับอย่าทิ้งไว้นาน สักสิบนาทีนะครับผม แล้วก็ได้เวลาเราก็เอาขึ้นมาให้มันสะอาดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับเขาก็จะมีสีแบบนี้นะครับ <laughs> อย่าถามว่าทำไมนะครับ แล้วก็ใส่กระด้ง แบบนี้นะครับอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมแล้วเราก็จะเอาไปตากครับ การตากเราก็ตากแดดอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องตากนานนะครับตากแค่พอหมาดๆให้เขาแห้งนะครับ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับเนี่ย ตากทิ้งไว้สังเกตองศาแดดนะครับเห็นไหมครับ แดดอ่อนๆทิ้งไว้สัก กะว่าให้มันแห้งให้มันหมาดๆนะครับเราก็จะเอาไปฝานนะครับผม ผมมีตัวที่เตรียมไว้แล้วครับ หลังจากที่เราตากได้หมาดๆแล้วนะครับเราก็เอามาแบบนี้ครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำไปแล้วนะครับ ตากได้มาหมาดๆตากแดดเมื่อกี้หมาดๆแล้วก็มาฝานนะครับฝานเป็นแว่น แว่นประมาณนี้ โอ้ดูมือครับ <laughs> ไม่ใหญ่ใหญ่มือขนาดนี้ จับไปดูทุ่งนะครับพอฝานแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาไปตากลมนะครับถ้าตามตำรับเอาไปตากลม หนึ่งวันนะครับ ตากลมก็คือตากในร่มยังไม่ให้มันโดนแดดจัด หลังจากตากลมวันแรกวันที่สองเราก็ไปตากแดดจัดๆนะครับจนเขาแห้งเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็เก็บมา ก็เอามาใส่ถุงแบบนี้ครับเอาไปต้มนะครับตามตำรับต้มครั้งละสามแว่นนะครับ แล้วก็กินนะครับ บำรุงตาม ตำราเป๊ะนะครับผมจักรกฤษก็มาเล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆติดอะไร นะครับผม สวัสดีครับ